บาดน้กันสักกรมบันบานน่ก้าวเถึงองคงยินทาวนาาวู่เมืองสาวันเดลงมาตั้งเต็นจอมไตท่านทอดยังแต่นั่งหยอดแกวมาเที่ลาหลอกผู้เดียว พอไรเป็นเพื่อนบ่อหาเพื่อก้อยมันหากมีคนมาเที่ยวเตีองดอกก้าวขาคืึสอนน้อยพาเวียควงท่านให้เข้าไปบ่อไรหูวางเจ๊อั้งกวางมาดมุงเสีเพหม่างมุนตาได้ พอมามีเพื่อนผ่องเดียงมัดอัวป่าทำควันที่กูไปขอแล้วมอเว้นกันขึ้นหายขอแล้วเอาคื้นนังไทยต่าวายอวงผู้บานาตปากาศคนในหูวเสียแล้วจังสีดี ป่าเย็นเกียนตอนนั้นแปลงเพียเปลีนพามเดินไปตาม,มวนทางกับปอยกับเมื่อเตื่อทอสสองคือตาพามเถาไปขอทานกันดวนเดินเสสวนแต่ฝาสาแล้ว,ว่วาเจียงจ้าลาหน เออไปหอดเดีวเจียงกรมทาว้ยบาทอันสุดีถามเก้าองค์ปาเดือเสียปาเวสีไพศาลต่างคู้อยยิงอังท่าแดงกันคำวันเดินจมควันแม่งตาพัมต่อหลอกก้าขวา ด้วยเดชะผาบาทเจ้าข้าขอเพิ่งปาลมีข้าวนี่จนเตีมที่ทเจียงดองเถืงพระองค์เจ้าขอวจงกวนต่อาตาพัมกันบางน้อยมาทีน,านั่งนาหน่อยจงท่านให้ว่าแก่ก,กัน ข้าขอหวังเพียงทานจอมเจดเนื้อหัวขอจงกลัวหน้าน้ำอันสาดพามพงเสือเมื่อนั้นเนื้อหัวเจ้าสันดอนปลายเวียพ่ออูเหตดร่างนั้นกันใจตั้งบาต่อทานล้วตอตานจะต่อพามมานุ ขอขันนากใจประสงค์เอาลาเมนเฮาสิท่านให้ว่าแล้วผ้าเมียไทยเดินเถึงแล้วท่านทอดยอดวาลีดังน้ำลงเพื่อนบาแพนไตยด้วยเดชดบุวนที่ขาลาเหท่านทอดพันดาญ้าขอไองอินท่าดอกสองยันเดินอู้ไอ้ได้เป็นคู่เขา เมืองโคนบานอดดอกโพดสะไตรุมฟ้าให้หมดเสียงคูสุตวเมื่อนั้นพามได้นั่งมาที่แล้วก็ดีใจสมเสือนพามโดดหวายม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 พาหน่อยหลอกยางเดิน ลอตามสาสีแก้วสามทีกะเวียนโอาพาเวียดเจ็ดเส้นสวยบ่มีขอดอกวางไ่เดี๋ยวเาบางหน่อยนาไทยมาที่ลาดบ่มีเงาปั้มได้เอานั้นืึ้นกะมอบกะเวียนเขียนให้เข้านั้นสักกดไทยพอไปทั้งอากาศแดีวจิงห่วงประกาศกล่องบาเฮานี่บ่แม่นภาม ดยที่แท่แม่นทานปัญญาอินยุ่มเอื้อมาถอดรองสินงทานทานปะองค์ให้ทรงผู้อานานปาสวงอง่แท่ขอเอาย่าปามาเฮาปะกาศให้ไรตามใจทานปาธนา ขาวข้างนั้นอง์ปราเวสสีไพจึงขอพรแปดป้ากันจากพระองค์อินไทยท่านพระเยนพระท่านให้สมใจครัวสุยางขอให้ได้ดังแมงยาข่าคองว่าปองได้ด่าหนอ เออพอว่าแล้วกันหอนเบหากับสุสาขคาไลหอดสาวันบ่มีสาไปหอนดาวบ่ดิ่งกว่างพายินเลยหายสว่างบ่มีแนวเสียสกวางกังขวางจังบาไทย วอดบางนี่กาศลัยจบบาทภาคาถานิติตาสักกาบันชวนศีหลอกวังไว้้าทามีสาแดงให้ปราลาบกันตวนเตี้ยสามเจ็ดเทพอดีนับบาจบภากตวนสีย้อยมวนบาวไว้ก่อน ต่อจากนี้มุ่นนาจาย์พันสวนรเทเทศนาเสียงมุ่นนจาจย์พันสวนรมหาราศกันสิบเอียอาตมาเสียภาลาสีไยเอหลอกบังไว้ จาละไหนตั้งนี้พอดีเด้าจอดทาเอวังโลงก่อนหน้าบาดเจนจังคอยฟังนันนาสานธายย